ຊື່อีพ่อน่ะชื่อหยัง
พ่อจัน
โอ้
โอ้
ชื่อพ่อจันเนาะ
ชื่อพ่อจัน อันนี้เป็นสภาพเอ่อเฮือนซานเพิ่น แต่ว่าทางทีมงานของเราได้พบชายชราลึกลับผู้หนึ่งเนาะ ที่อาศัยอยู่คนเดียวกลางป่าที่ว่า ตัดขาดจากโลกภายนอก คิดว่าถ้าถาม อายุถามหยังเพิ่นก็คิดว่าน่าจะเพิ่นน่าจะบ่จื้อบ่ฮู้เนาะเพราะว่า เพิ่นบ่ได้สนใจหยังกับ โลก ภายนอกเลย
อีพ่ออีพ่อเกิดมาเนี่ยอยู่ป่าเลยแม่นบ่ โอ้บ่บ่เคยออกไปนอกบ้าน
บ่บ่ได้ออกไปอยู่บ้าน
โอ้ อยู่แต่ป่าเลยจนจำซำนี้เลยเนาะ
โอ้
อยู่แต่ป่าเลย
โอ้
ป่าเลยโอ้
เมียอยู่ไสล่ะตอนนี้
ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ตาย
โอ้ได้ลูกนำกันจักคน
บ่คนเดียว
โอ้ลูกอยู่ไสตอนนี้
เป็นลูกแต่ก็ตายอยู่ที่ห้วยหาง
โอ้ลูกเพิ่นตายแล้วพี่น้อง
ห้าง
เออ
ตายอยู่ห้วยหางแต่ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวเนาะ
อืมอยู่แต่คนเดียว
โอ้
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว แต่ละมื้อนี่ได้ไปซอกกินบ่
ชิดมือน่ะก็ ก็มีเขากินแล้วก็ไปชอบกิน
โอ้
สิบมื้อ สิว่า
มือนี่อยู่เฮิง
แล้วย้ายอีก
ต้องคุยวะ วะมืดถึงยาย ไปอยู่บนมือ
โอ้แม่นแม่นแม่น
ชอบกินไป
สมมุติว่า ลูกสิไปเอาเมียเนาะสมมุติว่าลูกมักอันผู้หญิงเนาะมักผู้สาวเนาะแล้วสิเอาแม่นหยังไปเฮอ
อันน่ะ ว่ามักผู้ชาว ก็ อันผู้ชาวมักผู้ มานอน
เออ
อยู่นำอยู่นำกันเลย
บ่เอาหยังเฮาเลย
บ่
บ่เอาเงินบ่เอาคำเฮา
อืม
บ่เอาหมูบ่เอาแม่นหยังเฮา บ่มีหยังเลยเนาะมีแต่มักกันแล้วก็เอากันนอนนำกันเลย
เออ
ที่ท่านผู้ชมที่ว่า นี่เป็นตอนแลงของมื้อวันที่สี่มีนา ปี สองพันยี่สิบสามเนาะที่ว่าทางทีมงานของเราได้พบชายชราลึกลับผู้หนึ่งเนาะ ที่อาศัยอยู่คนเดียวกลางป่าที่ว่า ตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ เราเห็นแต่เพิ่นนั่งอยู่อยู่ในตู้นี่ เพิ่นบ่เคลื่อนไหวไปไสแล้วก็ เพิ่นนั่ง แนมไปแนมมาเนาะแต่เราบ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่กำลังคิดหยังอยู่ ถือว่าเพิ่นอาศัยอยู่ ในกลางป่าลึกนี้ มา โอ้จนพุ่นแล้วเนาะแต่แต่น้อยจนจนเฒ่าส่ำนี้ ถือว่าเพิ่นเป็นชนเผ่าตองเหลือง ที่บ่เคยพบกับโลกภายนอกแล้วก็บ่รับรู้ว่าโลกภายนอกนั้นเป็นจั่งใด ถือว่าอาศัยอยู่โดยที่แบบว่าบ่มีไฟฟ้า แล้วก็บ่มี สิ่งอำนวยความสะดวกอิหยังต่างๆ เดี๋ยวเราสิเข้าไป สอบถามที่ไปที่มาหรือว่าสอบถามเบิ่งว่า ชีวิตของพ่อเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่น เป็นไผมาจากไสแล้วก็เพิ่น กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะในปัจจุบันนี้ ไปเบิ่งกันท่านผู้ชม อันนี้เป็นสภาพเอ่อเรือนศาลเพิ่น เดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันภาพเรือนศาลเพิ่นก่อนว่า เดี๋ยวจึงเข้าไปถามไถ่ว่าเพิ่นเป็นไผมาจากไส เหตุใดเนาะเพิ่นจึงมาอยู่ในป่าลึกแห่งนี้เนาะ แต่ว่า คิดว่าถ้าถามอายุถามหยังเพิ่นก็คิดว่าน่าจะเพิ่นน่าจะบ่จื้อบ่รู้เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สนใจหยังกับโลกภายนอกเลย เพียงแต่อั่นทีมงานเรามาก็พบเห็นเพิ่นอยู่นี่แหละเนาะ นี่เป็นรอบๆตู้เพิ่น แต่จากการสอบถามเบื้องต้นของทีมงานเราก็ เพิ่นก็ให้ข้อมูลคร่าวๆว่าเพิ่นอาศัยอยู่คนเดียว ลูกเมียบ่มีเนาะ อันนี้เป็นสภาพที่พักอาศัยเพิ่น ป๊าเนาะ อยู่กลางป่าลึกปานนี้เพิ่นก็ยังอยู่ได้เนาะท่านผู้ชม อืมอยู่คนเดียวกลางป่าลึกนี่เพิ่นก็ยังอยู่ได้เนาะท่านผู้ชม โดยที่บ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเดี๋ยวทางทีมงานเราสิเข้าไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นไผมาจากไสอันนั้นสบายดีพ่อสบายดี โอ้
สบายดีพ่อ
อันนั้น
อืมไป
สบายดีเนาะอัน เดี๋ยวเราสิให้อันทางทีมงานอ่าสอบถามเพิ่นเพราะว่าทางทีมงานสามารถสื่อสารเพิ่นเข้าใจ แต่ส่วนหลายเพิ่นมีภาษาปากเว้าเป็นของตนเองเป็นชนเผ่าตองเหลืองเนาะ แต่ว่าบางคำเพิ่นก็เข้าใจภาษาลาวเราถามดูว่าเพิ่นชื่อหยัง
อีพ่อชื่อหยังพ่ออีพ่อน่ะชื่อหยัง
นอน
เออชื่อหยังชื่ออีพ่อน่ะชื่อหยัง
พ่อจัน
โอ้
โอ
ชื่อ้พ่อจันเนาะ
ชื่อพ่อจันอันพ่อจันนี่อาศัยอยู่อยู่ป่านี่เลยบ่แต่น้อยจนใหญ่เนาะจนเฒ่าเนาะ
แต่น้อยๆจำจนส่ำนี้น่ะอีพ่ออยู่ป่าเลยแม่นบ่อีพ่ออีพ่อเกิดมาน่ะอยู่ป่าเลยแม่นบ่โอ้บ่บ่เคยออกไปนอกบ้าน
ก็บ่ได้ออกไปอยู่บ้านนี่อยู่ที่ป่า
โอ้ อยู่แต่ป่าเลยจนจำส่ำนี้เลยเนาะ
โอ้
อยู่ที่ป่าเลย
แต่ป่าเลยโอ้แต่เพิ่นมีลูกมีเมียบ่มีครอบครัวบ่
โอ้ เคยเคยมีเมียบ่
นะ
เคยเคยมีเมียบ่เคยเอาเมียบ่เคยเฮ็ดเมียบ่เคยเคยเอาเมียบ่เคยเคยเอาเมียเคยมีเมียบ่
อันน่ะเคยเอาเมียนี่ก็ อันเห็นเป็นเมียแล้วก็ คนนอนนำกันแหละ
โอ้เคยมีเนาะแล้วเดี๋ยวนี้เมียไปไสเดี๋ยวนี้
อืม เคยมี
นั่นแหละ
เมียไปไสแล้วเดี๋ยวนี้ เมียอยู่ไสละตอนนี้
ตายแล้ว
โอ
โอ้้
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วจักปีแล้วได้ตายโดนจักปีแล้วก็
ตายโดนแล้วบ่
อืม
โดนแล้ว
อืม
โอ้ได้ลูกนำกันจักคน
อ๋อคนเดียว
โอ้ลูกอยู่ไสตอนนี้
เป็นลูกแต่ก็ตายอยู่ที่ห้วยหาง
โอ้ลูกเพิ่นตายแล้วพี่น้อง
ห้วยน้ำหางนี่แหละ
เออๆเป็นอันเมียเมียเป็นหยังยังตาย
ตายอยู่ห้วยหางแล้ว
เป็นเมียแท้
เป็นไข้บ่
ตายอยู่ที่ห้วย ห้วยน้ำหอยนี่
โอ้ห้วยน้ำห้อย แล้วเป็นหยังยังตาย
แม่นเจ็บแม่นเจ็บโตเจ็บนี่บ่มียากิน
โอ
โอ้
้
เป็นไข้เนาะเป็นไข้
เป็นตายแหละ
เป็นไข้ป้า
แล้วตาย ส่วนส่วนลูกเด้ลูกเป็นหยังตาย
ลูกเป็นลูกก็ว่า เป็นลูกว่าเป็นผี
โอ้
เป็นผี แต่อันนั้นเขาบ่ได้ ไป ก็เป็นผีแหละ
โอ้อืมอ่ะ
เป็นตายอยู่ห้วยห้างนี่แหละ
อืมๆท่านผู้ชมถือว่าอ่าความหมายของเพิ่นว่าก็ลูกชายเพิ่นน่ะตายเนาะตายก็แบบว่าตอนนี้ก็เป็นผีแล้วเพิ่นว่าซี้เออ
ตายตายเป็นปีแล้วเนาะโอ้
แล้วความหมายว่าตายเพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้ว่าสาเหตุตายญ้อนหยังเกิดอุบัติเหตุบ่หรือว่าเป็นเจ็บเป็นไข้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่นี่
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวเนาะ
ตอนนี้
อืมอยู่แต่คนเดียว
โอ้
อยู่คนเดียวโอ้
อยู่คนเดียว
ถือว่าอันแต่ละมื้อเพิ่นหาอยู่หากินจั่งใดแล้วเพิ่นกินหยังแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อนี่ได้ไปซอกกินบ่
เออ สิบมื้อน่ะก็ เขามีเขากินแล้วก็ไปชอกกิน
โอ้สิบมื้อ
โอ้ ฮะแสดงว่าเพิ่นอยู่
ไปชอกกินนี่
อยู่
<coughs> อันใดก็เอามาก็มาหมกบนถ้วย
อ่า โอ้ ความหมายเพิ่นว่าอยู่ไปคันฮอดสิบมื้อเนาะคันบ่มีหยังกินแท้ๆแล้วก็ อ่าเข้าไปป่าไปหากินกินได้มาแล้วก็มานอนหมกกินจนหมดนั่นแหละ
อืม
หมดแล้วก็คันบ่มีอันผู้ใดมาบริจาคบ่มีไผมาให้แล้วก็
ไปอีก
อ่าไปอีกไปซอกอีกอ่าไปสมมุติว่าไปไปเมื่อยแล้วเฮ็ดแนวใดไปเมื่อยแล้วคันมาบ่ทันเด้
อืม
ได้ได้นอนป่าพุ่นเลยบ่
เออ ไปนอนป่า
โอ้
ไปนอนป่าเลย
ได้ได้ของกินแล้วจึงมาเนาะ
อืมไปนอนป่า
พ่อไปหาหยังขุดเพื่อขุดมันบ่
อืม
อีพ่อแบบว่าอีพ่อไปหากินนี่อีพ่อซอกหยังแด่
ครับ
ອີພໍ່ໄປຊອກກິນນ່ະ ຊອກຊອກແມ່ນຫຍັງແດ່
นั่นแหละไปชอกกินนะ
ເອີຊອກຊອກເອົາແມ່ນຫຍັງ
นั่น
ຊອກເອົາແม่ນຫຍັງແດ່
ปลาบ่
ປາບໍ່ມັນບໍ່ໄປຊອກຫາແມ່ນຫຍັງມາເຮັດເປັນຂອງກິນນະ
อันไปชอกก็เห็นก็เอาซึมขุด
ໂອ້
โอ้มัน
ສະແດງວ່າ ມັນ ອືມຄັນວ່າຄັນເຫັນແລ້ວກໍສຽມຂຸດ
ขุดได้นะก็เอามาเนี่ยมาหมกที่บนไฟชุกกิน
ໂອ້ ມັນມັນເພາະວ່າບາງຄັ້ງເພິ່ນກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາເຮົາເພາະເພິ່ນເປັນຄົນ ດັ້ງເດີມເດ້ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍອອກຈາກໂລກພາຍນອກນະບໍ່ເຄີຍເຫັນ ໂລກພາຍນອກວ່າ ເປັນແນວໃດແລະ ບ້ານ ເມືອງເຮົາ ເປັນແນວໃດເພິ່ນບໍ່ຮູ້ແຫຼະ
โอ้ อืม บ่เคยเห็นโลกภายนอกเลย บ่รู้เลย
ອ່າ
เพิ่นอยู่แต่เกิด แต่น้อยจนเฒ่าเพิ่นก็อยู่ป่าแบบซี้เลย
ອ່າແມ່ນໆ
อืม แต่ว่าสรุปคร่าวๆก็คือตอนนี้เพิ่นลูกเมียบ่มีเพิ่นอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็นอนอยู่จั่งซี้แหล้วเนาะท่านผู้ชม ถือว่าแต่น้อยจนใหญ่ก็เป็นคนป่าโดยแท้เนาะ โดยบ่รับรู้โลกภายนอกว่าเป็นจั่งใดเลย นอนกินนอนอยู่ป่า แบบจั่งซี้เลย หาเผือกหามันกินไป หาปลาหาหยังก็หาปลาก็หาบ่ ปลา
อันป้าแท้มันบ่มีหมอง
โอ้ ปลาที่ว่าบ่มีอุปกรณ์ในการจับ บ่มีมองเนาะเพิ่นว่า คันมีมองก็สิได้อยู่ อัน ยอดบุญยอดตาวก็เอาบ่
นั่นเจ้าเต้ากับ
เอา
กับมัน
กับมัน
มันชอกไปเพิ่งเห็นก็ขุดมาได้เอามาหมก
โอ้ หมกกิน ถือว่าพ่อย้ายย้ายเรือนตลอดบ่
เนอะนั่นนั่นมันมัน
ถามเลาดูย้ายตลอดบ่เรือนเลา
ເຮືອນນີ້ອີພໍ່ໄດ້ຍ້າຍຕະຫຼອດບໍ່ບໍ່ຍ້າຍແລ້ວຕິດຽວນີ້ດຽວນີ້ໄດ້ຍ້າຍຕະຫຼອດບໍ່ສົມມຸດອັນເຮືອນນ່ະຄັນມັນເກົ່າແລ້ວໄດ້ຍ້າຍບ່ອນໃໝ່ບໍ່ບໍ່ຍ້າຍຕິຍ້າຍບໍ່ຍ້າຍຍ້າຍແນ່
อันมุงเฮือนนี่บอนเก่าก็ย้ายไปอยู่บนมือ
ໂອ້
โอ
คือ้เก่าเพิ่นว่าต้องเรื่องแล้วก็ย้าย
อยู่บนมือนี่อยู่เฮิง
สิว่า แล้วย้ายอีก
ต้องคุยกับวะวะมืดจะย้ายไปอยู่บนมือ
ໂອ້ ແມ່ນໆໆ
โอ้
ชอกินไป
ถือว่าสรุปโดยย่อก็คือเรือนเพิ่นนี่เอาใบตองกล้วยป่ามุง คือมื้อใดว่าตองกล้วยป่านี่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเลยว่า เอาง่ายๆซะมันโดกเลยเนาะ ตองกล้วยป่านี่มันใช้กันแดดกันฝนบ่ได้แล้วก็ย้าย ย้ายไปบ่อนใดมีเผือกมีมันมีอาหารการกินก็เพิ่นก็อยู่ บ่ได้มีน้ำห้วยเนาะ อยู่ไปแล้วก็หากิน เบิดใบตองเหลืองแล้วก็ย้ายอีก ถือว่าเพิ่นเป็นชนเผ่าตองเหลืองแท้ๆเลยเนาะตัวนี้ เพิ่นก็บ่อยากเข้าใจภาษาลาวเราปานใด ถือว่าแต่ละมื้อนี่พ่อนอนเนาะ
นั่นอันค่ำก็นอน อันบ่ค่ำนี่ก็
ไปบ่
ไป
โอ้ถือว่าบ่ได้กินข้าวจักมื้อจักอยู่ได้บ่
อันบ่ได้กินข้าวบ่มีข้าว
อยู่ได้จักมื้อ
นกไปเบิ่งเห็นเขาขุดอยากเข้านี่ก็เอาไฟนี่
จี
ดังไฟ
จีกิน
โคกิน
โอ้
โคกินอิ่มแล้วก็ไป
ไปอืมไปต่อ
ไปเนี่ยค่ำก็นอนนอน
นอน
อืม
นอนนำป่าเนาะ
แม่น
ค่ำแล้วก็นอนค่ำใส่นอนนั่นแหละเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นหากินไปคันอยากกินแล้วก็เอามาคั่วกินกินแล้วค่ำแล้วก็นอนนอนแล้วก็ไปต่อได้หลายแล้วเพิ่นสิกลับขึ้นมาจุดเดิม
ขุด โอ้จุดเดิมก็แต่ว่าย้ายตู้ใหม่เนาะ
แม่น
สร้างตู้ใหม่อืม
อันนี้คือสัมภาษณ์ที่แท้จริงเจ้ากกเจ้าเล่าได้นี่
ที่ว่าถามอายุนี่พ่อบ่ฮู้เลยเนาะอายุพ่อจักปีล่ะบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้แลเนาะ
บ่ฮู้เลยบ่จื้อบ่ฮู้วันเดือนปีบ่เลยก็บ่ได้ฮู้โลกภายนอกเป็นจั่งใดบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้แล
อยู่ไปวันๆเนาะหากินไปวันๆแล้วก็ค่ำแล้วก็นอนตื่นมาแล้วก็ไปหากินแล้วก็กลับมาไปกลับมาชีวิตก็วนเวียนอยู่แบบซี้เนาะโดยว่าบ่รู้จักว่าโลกภายนอกเพิ่นจั่งใดเจ้ากกเจ้าเหล่าแท้ๆแหละเนาะเพิ่นนี่เนาะคือสิยังแต่เพิ่นนี่แหละผู้เฒ่าเนาะยังสองสามคนเนาะถือว่าเป็นหัวหน้าเผ่าก็ว่าแม่นเนาะ
แม่น
เป็นหัวหน้าเผ่าก็ว่าแม่นถือว่าทีมงานเรามาพบก็ได้เอาข้าวเอาอาหารการกินให้เพิ่นกินสิบมื้อบ่คันบ่มีแนวกินสิบมื้อก็ไปแม่นบ่บ่ได้กินข้าวสิบมื้อไป
เขากินหมดแล้วก็ไป
ไป
ไปชอกไปเห็นหัวมือเขากุด
ขุดเผือกขุดมันกินไปเนาะโอ้คนป่าขนาดแท้เนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าการสัมภาษณ์พ่อเฒ่านี่ก็ถือว่าพ่อเฒ่าชื่อชื่อจันเนาะชื่อจันพ่อเฒ่าชื่อจันพ่อเฒ่าจันหัวหน้าเผ่าตองเหลืองเราแต่ว่าการสัมภาษณ์เพิ่นก็ได้ความรู้หลายๆอย่างเอาเอาลูกเอาเมียนี่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดของ
พ่อเอ้ยลูกอยากถามฮีตของประเภทนี้ของเนาะ
นั่นแหละ
ถือว่าคันสิเอาเมียน่ะเฮ็ดแนวใดได้เอาหยังแด่สมมุติว่าลูกสิไปเอาเมียเนาะสมมุติว่าลูกมักอันผู้หญิงเนาะมักผู้สาวเนาะแล้วสิเอาแม่นหยังไปให้
นะ อันน่ะ โอ้มักผู้ชาวก็อันผู้ชาวมักผู้ก็มานอน
เออ
อยู่นำ
มานอน
อยู่นำกันเลย
นั่นแหละ
บ่เอาหยังให้เลย
บ่บ่ได้เอาหยัง
บ่เอาเงินบ่เอาคำให้
อืม
บ่เอาหมูบ่เอาแม่นหยังให้
อืม
บ่มีหยังเลยเนาะมีแต่มักกันแล้วก็เอากันนอนนำกันเลย
เออ
โอ
โอ้ ถือ้ว่าบ่มีประเพณีบ่มีงาน
อืม
แต่งบ่มีสินสอดหยังเลย ถือว่าบ่ได้เอาเผือกเอามันให้บ่ผู้สาว
อืม
ๆบ่ได้หาเลยบ่
นั่นละ
อืมๆบ่มี
มีแต่มักแล้วก็อยู่นำกันเลย
อืมไปก็เอาเลย
มักเอาเลย
นะ
อืมๆ
มักแล้วก็เอาเลยครับเนาะ
ถือว่าเริ่มบ่มีฮีตคองประเพณีหยังแล้วเนาะ
อืม
ถือว่าอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบเอ่อ
คน คนป่าโดยแท้จริงนะนี่
อ่า
อันนี้เนาะท่านผู้ชมคือว่าการมาสัมภาษณ์พ่อเฒ่าจันทร์คือว่าเป็นหัวหน้าเผ่าตองเหลืองเฮาก็ถือว่าได้รู้จักชีวิตการเป็นมาของพ่อเฒ่าแล้วก็การอยู่เป็นจั่งใดมาจั่งใดถือว่าสรุปโดยย่อก็คือพ่อเฒ่านี่เพิ่นเป็นคนป่าเผ่าตองเหลือง เกิดอยู่ป่าใหญ่อยู่ป่าเฒ่าอยู่ป่าโดยที่บ่เคยออกไปรับรู้โลกภายนอกเลยว่าว่าเป็นจั่งใดแล้วก็บ่รู้ลูกเมียเพิ่นก็บ่มีเนาะลูกเมียเพิ่นตายเบิดแล้ว เพิ่นก็อยู่ไปวันๆเนาะตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปหากิน กินอิ่มแล้วเพิ่นก็กลับมานอน แล้วก็ใบเอาใบตองนี่มุงหลังคาเรือนใบตองเหลืองแล้วเพิ่นก็ย้ายเรือนใหม่ คือไปเรื่อยๆเนาะจั่งซี้เนาะเพิ่นบ่รู้มื้อรู้เว็นบ่รู้อายุตัวเองเพิ่นก็บ่รู้เนาะเพิ่นรู้แต่ว่าเพิ่นน่ะชื่อจัน แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าในกลุ่มชนเผ่าตองเหลือง เดี๋ยวตอนแลงทางทีมงานของเรานี่สิแบ่งปันอาหารให้พ่อเฒ่ากิน เพราะว่าเพิ่นก็ไปมาลำบากแล้ว คือทางทีมงานเราก็ได้เอาอาหารให้เพิ่นกินอยู่ตลอดเนาะท่านผู้ชม โอเค อี พี นี้ก็น่าจะจบไว้เท่านี้ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราเฮ็ดคลิปออกมาอีก หรือถ้าท่านใดก็อยากมีการช่วยเหลือพ่อเฒ่า เป็นสิ่งของบริจาคอิหยังต่างๆ แล้วก็อยากฝากมาให้พวกเราก็สามารถติดต่อทีมงานของเรา เดี๋ยวเราสิทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ในคำอธิบายใต้คลิป ท่านผู้ชมสามารถติดต่อทีมงานเราโดยตรงเลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะสบายดีท่านผู้ชม